นัตตี้นะคะจาก Project Next Move Finland ค่ะ หลังจากที่นัตตี้นะคะได้คำปรึกษานะคะกับผู้ปกครองและน้องๆหลายๆคนนะคะ เกี่ยวกับการเรียนต่อนะคะที่ประเทศ finland ค่ะ มักจะเจอคำถามที่บ่อยครั้งนะคะ ระหว่าง University และ University of Applied Sciences ค่ะ ต่างกันอย่างไรค่ะ วันนี้ค่ะนัตตี้จะมาตอบคำถามนะคะ ให้กับหลายๆ คนเลยทีเดียวค่ะ เราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่าง2 University นี้กันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ อยากจะพาไปทำความรู้จักนะคะ กับ University หรือภาษาฟินแลนด์นะคะ เราจะเรียกว่า Yliopisto นั่นเองค่ะ Yliopisto หรือ University นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยค่ะ ที่เน้นทางภาคทฤษฎีนะคะ ทางด้านเชิงวิจัยนะคะ น้องๆ คนไหนนะคะที่ชอบอ่านหนังสือก็เหมาะกับเส้นทางนี้เลยทีเดียวค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะใน University นะคะก็จะมีหลักสูตรนะคะ ตั้งแต่ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกค่ะ ทั้งนี้ค่ะ หากจะผ่านข้อสอบหรือจะผ่านแต่ละวิชาไปได้ค่ะ ใน University นะคะจะต้องทำข้อสอบนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์นั่นเองค่ะ หลักสูตรในภาคภาษาอังกฤษค่ะ ใน University ก็จะมีหลากหลายกว่านะคะใน University of Applied Sciences นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ หลักสูตรทางด้านกฎหมายค่ะ หลักสูตรทางด้านการแพทย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทำความรู้จักนะคะกับ University of Applied Sciences นะคะ หรือภาษาฟินแลนด์ค่ะ เราจะเรียกว่า Ammattikorkeakoulu นั่นเองค่ะ ซึ่ง University of Applied Sciences ค่ะ เราจะเน้นนะคะเชิงปฏิบัตินะคะ การเรียนนะคะ การเรียนรู้ต่างๆค่ะ จะให้สอดคล้องกับสายอาชีพที่เราเลือกมาเรียนนั่นเองค่ะ ระหว่างการเรียนค่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราจะมีนะคะการฝึกงานนะคะถึง 5 เดือนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ระหว่างฝึกงานนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เนื่องจากว่าในประเทศ finland ค่ะ ขณะที่คุณฝึกงานค่ะ คุณจะได้ทำงานอย่างจริงจังเปรียบเสมือนนะคะ พนักงานของบริษัทเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณจะได้ฝึกวิชาชีพ และสิ่งที่คุณเรียนมาในห้องเรียนนั่นเองค่ะ และใน University of Applied Sciences ค่ะ เราจะมีค่ะ หลักสูตรนะคะ ระดับปริญญาตรีและปริญญาโทค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ถ้าหากต้องการต่อปริญญาเอกนะคะ ก็สามารถต่อใน part ของ University หรือ Yliopisto นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ หลักสูตรต่างๆนะคะ ใน University of Applied Sciences นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะพบได้เยอะใน part ของนะคะ ธุรกิจนะคะพยาบาลนะคะ แผนก IT นะคะ หรือวิศวะนั่นเองค่ะ น้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจนะคะหลักสูตรนะคะในเชิงปฏิบัตินะคะ และต้องการเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นในสายวิชาชีพที่ตัวเองเรียนนะคะ ก็แนะนำค่ะใน part ของ University of Applied Sciences นั่นเองค่ะ ไม่ว่าน้องๆนะคะจะเลือกเรียนนะคะ University นะคะหรือ University of Applied Sciences นะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะทั้ง2 University นะคะก็อยู่ในนะคะระดับสถานอุดมศึกษาเดียวกันนั่นเองค่ะ ถึงแม้น้องๆนะคะจะจบนะคะจากปริญญาตรีจาก University of Applied Sciences นะคะก็สามารถเรียนต่อนะคะปริญญาโทใน University ได้เช่นกันค่ะ ปัจจุบันค่ะในประเทศ finland นะคะเราจะมี University อยู่ 13 แห่งนะคะและ University of Applied Sciences ค่ะอยู่ 22 แห่งนั่นเองค่ะ น้องๆ และผู้ปกครองค่ะ หากมองว่านะคะ University เหมาะกับน้องๆ หรือ University of Applied Sciences เหมาะกับน้องๆ ก็สามารถเลือกเรียนกันได้เลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าน้องๆ จะเลือกเรียนที่ไหนค่ะ ทั้งสองที่ก็เท่าเทียมกันทั้งสองที่เลยค่ะ ค่ะนัตตี้ค่ะจาก Project Next Move Finland ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนต่อที่ประเทศ finland ค่ะ ปรึกษาฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ